แล้วครับพี่น้องเดินทางครับผม ไม่แย่งน้ำเหรอ
ประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวนั้นมันไปต่างไหนเดี๋ยวกล้ามต่างนี้
เดี๋ยวนี้จะแบบนี้
ไปไหม โอเคครับพี่น้องวันนี้มาดูหอยกันครับโอ้โหหอยตังเปครับพี่น้องโอ้โห นี่หอยนี่นี่
เออ
กินได้
วันนี้นี่
เต็มหมดแล้วนะ
มันไปเลย
โอ้
วันนี้นี่
เดี๋ยวปูกับกุ้งนะนั่นปลาเนี่ยปลาปลาเล่นได้
ปลาดิน
ปลาดินนะ โอ้บ้าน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 เอาลุยหมดนะ
เออ
โอ้โหเต็มหมดเต็มหมดเต็มหมด เดี๋ยวปูมันไม่มีมั่งเลย
นี่
ปลาตีนครับพี่น้อง โอ้โหวิ่งได้ครับ กินได้ไหมปลาตีนนี่
ได้ได้ได้
กินได้
อืมเอาตัวอย่างเงี้ย
เต้นเต้นลองรถรถกล้ามมาเลยก่อนดิ
ไม่เบื่อนะเนี่ยดูไปเลย
รถรถไปก่อนรถไปก่อน
เด็กแต่
เออเดี๋ยวมันจมไหมแต่แต่เตินจมผมในต้นเกลือเดียว
ไม่จุ่ม
อืม เฮ้ยได้กี่รอบแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวไปชวนมันนู้นกันนี่นี่วันนี้นี่เก็บไปตรงลุยรถเลยตรงนี้นี่เก็บเลย
อืมลูกไกว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุง จบลงไปเลย
<laughs>
ไอ้ยท่านเด้อมึง
ไปเลย
ไอ้ท่านไอ้ยาเลย
อย่าป้าป้าป้าหน่อย
นะไอ้ท่านกันมึง
ตา ใจทุกตา
เนี่ยมีป้าป้าจุ๊บได้เลยท่านเด้อ นะ
เรียบร้อยเลยนนไปล่างแล้ว ดูครับผมนี่นะครับหอยปันนี้ครับผม โอ้เต็มหมดเลยเยอะครับพี่น้อง ลูกใหญ่ครับผมลูก ใหญ่มากเลยครับผม โอ้ หอยสันขวานนะครับ ดูครับผมนู่นนะครับผมเต็มไปหมดเลยครับ โอ้เยอะหลายนี่พี่น้อง ปลาตีนก็เยอะครับผมคลานอยู่เต็มไปหมดเลย ปลาน้องๆก็มาเก็บครับผม
ไม่เอาเลยอ่ะ
นี่ครับเต็มแกลลอนแล้วครับ ก็จริงบักเกลือ บักเกลืออย่างก้าวเก๋แล้วนะ <laughs> ไม่ต้องมารักเราเลย <laughs> ไม่เอา เยอะหลายครับพี่น้อง โอ้ยเยอะจริงๆครับผม เต็มมาหมดเลยครับพอน้ำลดมันก็โผล่มาแบบนี้ครับผม หน้าตามันก็คล้ายๆกับหอยจุ๊บอะไรประมาณนี้ผมคล้ายๆกับหอยปลาโลแต่ว่ามันลูกใหญ่กว่าครับผม ไม่รู้ว่าเนื้อของเขาจะเยอะเหมือน ตัวเขาหรือเปล่าครับผม มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมนี่ครับผมตัวเล็กก็มีนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กประมาณนี้ เยอะครับ เต็มไปหมดเลยครับผม โอ้ย นี่เก็บจากรถก็ยังได้ครับผม เก็บใส่รถ ไปเยอะเลยครับผม เต็มไปหมดเลย โอ้ยมาเที่ยวเลครับพี่น้องวันนี้ มาเที่ยวริมเลแล้วก็เก็บหอยครับ กับบ้านปลาไปยำครับผม เจอปูครับพี่น้องไม่ปูอะไรครับผม นี่ครับลายสวยๆครับผม กินได้ไหมไม่รู้ โอ้ย โอ้วิ่งนี้ โอ้วิ่งไวมากเลยครับพี่น้อง แต่หอยเยอะมากเลยครับ อุ้ยอุ้ย โอ้เยอะกาดเลยเต็มไปหมดเลย โอ้โห ต้องลุยโคลนลงไปเอาไปเก็บนะครับผมถ้าจะเอา บรรยากาศนี่ร้อนมากครับผม บอกเลยว่า วันนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับผม อยู่กับดงหอยครับพี่น้อง โอ้เยอะหลาย อยากจะหาปูครับพี่น้องแต่หาไม่เป็นครับผม มาอยู่ริมทะเลแล้วเจอแต่ตัวเล็กๆครับผมที่วิ่งอยู่
เฮ้ยทำไมเก็บร่างกันนี่
ไปเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวเก็บเอ้ย
เอ็งไงคุณ
เจ๊พวกนี้สาวนี่ยัน
เดี๋ยวไอ้นู่นมันดีเดี๋ยว
นี่มันเป้นี่เก็บไปดีนี่ นี่ไม่ต้องบุกลงไปเลยนู่นก็ได้ แต่ที่มันเองเดียวก็ได้เก็บมันตายได้ไหมบางทีถึงบ้าน
เอ็งมัน
ด้านไหนนั่นอยู่ไหนวะ
เนี่ย
ถึงมึงจ่อกระจ้ออะไรกันยะ ผมอยู่ในนู่นเลย ไม่ผมไม่ได้ยันตึงอะไร
ไปเดี๋ยวกูเอาไว้
ไม่ตรงไง
อีกเร็ว เปิดเร็วอย่าง
มันเลย
เออแล้วมันว่างไหมล่ะ
พี่เจ้าของผมไปยินเลย
กูด้านลงเลย
ไม่รู้ผมไปไม่ถูก
โอ้
ไม่รู้ละมาดูตัวเดียว ลึกไหมเธอโน้ตดูมาเก็บไปกัน
ลึกกันนะ
เนี่ยลงไปจ้ะโกนดูตัวเดียว เก็บแต่ข้างๆกันพวกนี้ที่มันแง่งๆกัน นี่แต่นี่กากาลุยนี่ที่มันตั้งอยู่บนโกกนี่
เก็บเรือ
ลงไปในลึกเลย
จ่าย
ครับผมแบกมาแล้วครับพี่น้องแบกมาแล้ว โอ้ ร้อยร้อยร้อยโอ้ยตั้งปีเออ ร้อยจริงยามจี้ แบกไว้ครับผมได้เป็นเครื่องกี่รอบแล้วครับ
อันเด็กอยู่ตุ้งกับนี่เด็ก
เด็กอยู่ตุ้งกับเด็กอยู่ตุ้งกับ
อืมเราได้จักแล้ว
โอ้ พี่น้องนายเยอะแล้วครับพี่น้องครับผม ไม่รู้มันจะกินได้ไหม
จะกินได้หรือ
ฮะ บรรยากาศร้อนมากเลยครับผม
โอ้ดีเลยนี่ก็โอ้ย
อะไร
โอ้
ลงล้างมือสิ
เดี๋ยวก็ได้เป็นลูเรื่อย
ให้ดับเรือ ทำดูนี่ อู้ครับพี่น้องดูครับผม กุ้งครับพี่น้องอู้เยอะครับ เยอะหลายครับกับปลาปลานิลไหมครับผมดูครับ โอ้ยเยอะกุ้งทั้งนั้นครับผมเป็นกิโลครับผม โอเครุนครับผมเยอะมาก
ลูกปลามาไหมลูกปลา
โอ้
ปลาตีน
เยอะหลายพี่น้อง
ที่การลงไหนหน่อยอ่ะ ได้ลูกกุ้งอีกมันทำลงมา
นี่ครับผมอุปกรณ์ นี่รุ่นรุ่นรุ่นไหนนี่เดี๋ยวกุ้ง
มารุนดูม
โอ้ เออเอ็น
ตกเรียนเนาะ
มา
ลากนี่ทำมาโจ้ลากทำ
โอ้
ลากมันน้อยน้อยนี่ เต็มทำรายรายดีว่ายิ่งต้องเปือน
อืม
โอ้มีความ ปากกลบนี่
พอได้หากินอยู่ครับพี่น้อง คลองที่นี่มันก็ยังอุดมสมบูรณ์ครับผมนี่มือมือทะเลอะไรประมาณนี้ มีโอยปูปลากุ้งอะไรยังพอมีให้หาอยู่ครับ นี่ผมจะลงไปล้างมือหน่อยแต่ว่าไม่รู้จะลงจุดไหนดีครับผมมันสูงสูงนะครับผม ผมต้องกลับไปล้าง บ้านนาก็ครับพี่น้อง โอ้ ร้อนมากครับผมรีบจะกลับแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้ แล้วครับพี่น้องเดินทางกลับครับผม
มาตัวหลัง
อะไรไรก็แบบนั้นนะ
นี่ครับผม โอ้ยครับผมเป็นกระสอบเลยครับพี่น้อง
เออเดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวไม่รู้นั่งมัน มันเราอ่ะได้เออมันจริงเออดังเลยจ้ะดังเลยดังเลย เออนะน้องอย่าเย็บนะ
เออไม่เหยียบ
ดังที่นุ่มเบิ้ลนะ
ถ้าไม่ไม่บิ๊กไม่เหยียบ
กระตองกระตองกระตัง นี่บูตรงนี้ ดาวตัวดาว
อะไรอ่ะ
ในนี้นะ
นี่นี่
มันยังกันนะบูนะนี่นะ
ตัวเต้า
ตัวดาวนี่นี่นี่ว่ามึงนี่ตรงนี้
ไม่ไม่ โจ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 ไม่เออไม่โจโจน้ำใหญ่นี่ไม่โจโจ ตาตาตาตันนั่นโจโจแต่ไม่รู้ตันใครอะติวะ ไอ้กล้วยรุ้นหมาไง
โอ้ถือว่าทำกินไม่เป็น
ตันกันนะไอ้นี่นะไอ้นี่นะ
เราจะอยู่นานๆกันตับเป็นไม่แต่อันนี้ไม่ว่า
โอ้โหนุ่มโง่มาติดฟังนั่น
น้ำมัน
ไม่มันต่ำอันนั้นมันตัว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 นะ ได้เนี่ยตั้มจังว่าโล
ใจไงทางนั้นครับพี่น้องโอ้ยลูกนี้ ไอ้กว่าจุดโน้นรถเยอะเลยครับผม
อืมมาเลย
ใส่กระสอบครับผม สองสอบครับวันนี้
ยกไปกิ้งไงนู่นเดี๋ยว
ปลาไปกินกัน
กินก้อย
หลายครับ
อืมเรื่องรถไหมแต่ว่าอย่างไร
โอ้โห
นี่กินก้อยหน่อยนี่
โดนทั้งนั้นครับพี่น้อง
ก็ต้องใจผมแต่บ้านนะครับเพื่อน
อ๋อมันเอาลบเลยนะ
แท็กซี่
ครับ
มันมันน่าวะมันเอาใหม่อีกร้อยกันนะวะ
ไม่เอามาได้หลงมา
โอ้
เฮ้ยยังหยอกเก้งมาคนเดียว
ลูกใหญ่ๆครับผม
ยิบไปดังแล้ว
โยยมาก
ไม่โยยกับไม่ไม่หัวนะวะ
ไม่ครับไม่ดูนะวะไม่ดูหนังหน้าแต่ดูหนังหลัง
อืมไม่หัวเลยหัวเลย
โอ้ยกไปรถเลย อุ้ย โอ้ยที่พออยู่เป็นยังไง ได้สองสอบครับผมนี่สอบครับผมลูกสอบนี้มันลูกไม่ค่อยใหญ่ครับผมนี่สอบนู้นลูกใหญ่ๆ อยู่ด้านบน